หัวซิปหลุดอย่าเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำแบบว่าซิปที่มันแตกๆนี่แหละครับ นี่ซิปแบบนี้เลยนะครับ หัวมันหลุด ลืมหูดซิป ลืมหูดซิป ก็มีครีมกับสกุไรปากแบนนะครับ ที่สำหรับการซ่อมแซมนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินนะครับ เบื้องต้นนะครับ มีพ่อบ้านหรือจะทำเองก็ได้นะครับ ในรูปแบบง่ายๆ ด้วยเครื่องมือสองอย่างครับ สกุไรนี่ครับปากแบนนะครับ แย่เข้าไป แย่เข้าไปนะครับ แล้วก็บิดนิดหน่อยให้มันอ้าประมาณนี้นะครับ แต่คุณต้องค่อยๆกันนะครับ คุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย อย่าไปแงะจนเขาแตกนะครับ <laughs> ถ้าแตกก็ต้องเข้าร้านเลยครับ เสีย 200 300 400 500 ประมาณนั้นเลยนะครับ ไม่ใช่ถูกๆ ก็คือว่าเอาสกุไลไปนะครับ แล้วก็บิดขึ้นนิดหน่อยนะครับ ให้มันอ้าขึ้น อ้าขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยพออ้าได้ที่นะครับ ก็สอดใส่นะครับ เอาใส่ไป เวลาใส่ก็ดูหน้าดูหลังให้ดีนะครับ ใส่ให้มันตรงตะเข็บให้มันตรงในรูปแบบอันเดิมข้างที่มันดีนะครับ ขอบเขิบใส่ให้ดีเนี่ย อันนี้ผมยังใส่ไม่ได้ดีนะครับ ผมก็เลยต้องแงะอีกนะครับ แงะให้มันเป็นช่องให้เข้าให้ได้นะครับ ไม่ต้องไปเข้าหาช่างครับ เบื้องต้นใช้ได้ ใช้ได้จริงนะครับ ไม่ใช่มาโม้นะครับ ผมเนี่ยอ๊อดสามเอกจัดให้ อันนี้ก็มาทำให้เขานะครับ ผมก็ว่างๆ วันนี้วันหยุดวันพักผ่อนก็เลยได้คลิปนี้มานะครับ ก็ผมก็เลยอ่ะทำโดยไม่ได้คิดเงินนะครับ แต่ผมคิดเป็นคลิปของผมนี่แหละครับ <laughs> เป็นไงล่ะครับ ได้ทั้งสองฝ่ายจริงๆนะครับ นี่เข้าไปแล้ว เวลาเข้าก็ดึงให้มันตึงนะครับ ให้มันเท่ากันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลูดกลับมาที่หัวนะครับ หัวนี่ก็คือสังเกตได้ถ้าแหลมๆก็คือลูดช่วงลูดปิดนะครับ ถ้าเป็นตูดก็จะตัวตัดตรงนะครับ หันให้ถูกนะครับเดี๋ยวเราจะดันกลับเดี๋ยวตกแต่งอีกนิดนะครับ เพราะว่ามันยังหลวมอยู่ พอแงะเสร็จเรียบร้อยเข้าเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมาเก็บงานนะครับ เพื่อจะให้มันเหมือนเดิมนะครับ อย่าบีบแรงเกินไปนะครับ บีบแรงเกินไปอ่ะจะแก้ไขยากเพราะว่ามันจะฝืด ฝืดแต่ตอนนี้ต้องแงะเอาใหม่อีกละก็ค่อยๆทีละนิดทีละหน่อยค่อยๆดูประมาณว่ามันฝืดเท่าไหร่หรือว่า หลวมเกินไปเราก็บีบไปนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยที่ผมทำเนี่ยมันไม่ยากครับก็ค่อยๆพิจารณาแล้วค่อยๆทำไปนะครับ เรียนรู้เหมือนผมเนี่ยครับ ผมก็เรียนรู้มา ผมก็ค่อยๆทำนะครับ แล้วมันก็ทำได้จริงนะครับทำได้จริงทำได้จริงไม่ต้องไปเสียตังค์ ซิปกางเกงก็เหมือนกันนะครับ กับในรูปแบบเดียวนี่แหละครับ ถ้าหัวหลุดก็ทำแบบเดียวกันนี่แหละครับ เบื้องต้นทำก่อนนะครับ ไม่ต้องไปเสีย 40 บาท อย่างน้อยก็ 40 บาทนะครับซิปเนี่ยสั้นๆของกางเกงนะครับ แต่ถ้าเป็นกระเป๋านี่แพงครับ กระเป๋านี่แพงหน่อยเผลอๆจะต้องรออีกสั่งเขา อันนี้ไม่ต้องนะครับ นี่แก้ไขเบื้องต้น เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า อย่าปัดหนีนะครับ มันมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ กับพ่อบ้านกับแม่บ้าน แม่บ้านก็ทำเองได้ แต่อีตอนที่แงะนี่แหละครับ มันต้องใช้แรงนิดนึง แต่ผมก็คิดว่าทำได้นะครับ ถ้าดูคลิปผมจบเนี่ยสนิทแล้วนี่เป็นไงล่ะ พอสนิทแล้วก็ลูดกลับนะครับ กลับไปทางเริ่มต้นนะครับ ให้มันสุดเลยลูดให้สุดเลยนะ คลิปผมตัดไปผม มันไม่ได้มันไม่เข้ากล้อง นั่นแหละ แล้วก็บีบขอบเนี่ยบีบขอบแบบนี้ แต่งให้ดีนะครับ แล้วก็ลูดดูว่า นี่เห็นไหมผมใช้ได้แล้ว นี่แหละ นี่ของจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าไปเย็บที่ไหนมา ซ่อมบำรุง หัวซิปหลุด อย่าไปทิ้งนะครับ ลืมหูดซิป ลืมหูดซิป เรียบร้อยนะครับ ด้วยเครื่องมือ2อย่างนะครับผม สกุไรปากแบนกับครีมนี่นะครับ ไม่ใช่ครีมทาหน้านะครับ ขอบคุณครับ ลืมรูดซิป ลืมรูดซิป